กลิ่นมันหอมมากๆเลยนะคะมันคืออะไรคะตัวเนี้ย น้องต้อมมันคืออะไรคะตัวเนี้ย
อะไรคะ
ตัวนี้มันคืออะไร
ตัวนี้เป็นในส่วนของโลชั่นของเต้าหู้ค่ะ เป็นในส่วนของโปรตีนถั่วเหลือง
หรอ
ต้องบอกเลยตัวนี้ค่อนข้างจะดีเลยค่ะคุณพี่เน้นในส่วนของความเรียบเนียนของผิว ผิวชุ่มชื่นกระชับเหมือนผิวเด็ก
โอ
ซึ่งบางคนจะงงคุณพี่แบบคนไทยจะเน้นแต่ขาวเนาะ
้
ต้องบอกเลยค่ะตัวนี้เน้นแต่ผิวเด็กคืออะไร
ค่ะ
คือผิวมันจะเรียบเนียนเหมือนผิวเด็ก คือเราจะไม่เห็นรูขุมขนเลย
อืม
ผิวจะรู้สึกกระชับดูเนียนมากเลยอะค่ะ สีผิวสม่ำเสมอ
อันนี้ชุ่มชื่นทั้งวันไหมคะ
ชุ่มชื่นทั้งวันค่ะ ในส่วนของโปรตีนถั่วเหลืองเนี่ยค่ะ มันจะมีในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรฮอร์โมนคล้ายๆกับไฟโตเอสโตรเจนนะคะให้เป็นเพศหญิงด้วย
ค่ะ
มันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูแบบเนียนขึ้นดูใสขึ้นใช่ใช่
เต่งตึงด้วยว่างานใสอันนี้ไม่ขาวใช่ไหมคะจะใส
มันใสขึ้นค่ะ เน้นในส่วนของความใสมากกว่าถามว่าเน้นขาวไหมไม่ได้เน้นในส่วนขาวขาวจะเป็นในส่วนนมวัว
อ๋อ ค่ะ
แต่ตัวนี้เน้นในการฟื้นฟูผิว
อ๋อฟื้นฟูผิว
นะคะให้ผิวเราเหมือนเด็กอะค่ะ ผิวแบบดูใสตึง
ผิวที่ไม่ค่อยได้รับการบำรุงด้วยได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ ตัวนี้หน้าหนาวๆเนี้ยเหมาะมาก แต่ตัวนี้บอกเลยว่าไม่ใช่แต่หน้าหนาวอย่างเดียวหน้าร้อนก็สามารถใช้ได้
อืม หน้าร้อนไม่เหนอะนะคะ
ไม่เหนอะค่ะไม่เหนอะไม่เหนอะตัวนี้
อ๋อ โอเค
โอเคมากเลย
กลิ่นเป็นไงบ้างคะพี่ตั้งโอ
กลิ่นหอมค่ะอันนี้กลิ่น
หอมตัวเนี้ยค่ะ
ยอมรับว่ากลิ่นหอมจริงนะคะ
ไม่คุณพี่บอกเลยนะ บางทีต้องไปดูนะว่าในส่วนของไอ้เต้าหู้บางแบรนด์คนจะบอกว่าเนี่ยไปดูตามท้องตลาดขวดเป็นครึ่งโล200เกรดคนละเกรดค่ะ
ค่ะ
ตัวเนี้ยน้ำของเราเข้มข้นเป็นเต้าหู้นะคะที่สกัดจากถั่วเหลืองได้จากญี่ปุ่น
ค่ะ อืม
บอกเลยตัวนี้เป๊ะกว่า
ค่ะ แต่หอมจริงๆค่ะอันนี้ยอมรับว่าหอมมาก
7 วันจะรู้สึกได้เลยค่ะ ผิวมันจะรู้สึกว่าเนียนตะข่ายผิวจะละเอียดขึ้น
อืม
นะคะ ตัวเนี้ยต้องย้ำกับลูกค้า
เป็นกลิ่นของโปรตีนจากถั่วเหลืองที่มันเหมือนกับ เหมือนนมถั่วเหลืองจริงๆนะคะเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนได้อาบความรู้สึกอารมณ์แบบว่าเหมือนได้อาบน้ำนมถั่วเหลืองจริงๆนะคะมันจะซึมเข้าสู่ผิวได้ดีมากๆเลยแล้วรู้สึกได้เลยว่ารู้สึกแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะว่ามันชุ่มแล้วมันนุ่มมันเนียนแล้วมันน่าใช้มากๆเลยนะคะคุณน้อง ต้องลองนะคะอย่าลืมต้องลองนะคะมันเป๊ะเวอร์จริงๆค่ะ